สวัสดีครับ แม่นกกับน้องโปเกมอนแล้วนะคะ นี่ครับเราวันนี้เราจะมารีวิวอะไรครับรู้ไหมครับ
รีวิวขบวนการคิวเรนเจอร์หุ่นอะไรครับ
หุ่นยนต์
หุ่นมันชื่อว่าริวเทโอเป็นมังกรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราจะแปลงมังกรให้เป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมขอใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ มันใส่ไม่ได้นะครับอ๋อนะครับนะครับมังกรจะหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ชอบสุดครับ
ไหนขอดูมังกรหน่อยสิครับ
นี่ครับ เท่ไหมสวัสดีครับ เดี๋ยวสวัสดีครับ นี่ช่องแม่น้องน้องโปเกมอนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือของมันนะครับ
เขาเรียกอะไรอะครับ
อะไรก็ไม่รู้ครับ
อ้าว เอาไว้ทำอะไรอะครับ
ผม เอาไว้ใส่ข้อมือของมัน
คิวทามะหรือเปล่า
ชื่อธรรมะครับ
มันมีหลายสี
ของเรามีเป็นล้านเลยครับ
ฮะ <laughs>
ถ้าเราเล่นเบื่อเราจะไปขายครับ
ครับ
นี่ครับแบแบ ฮัลโหล
คืออะไรครับ
พ่อครับผมหนูก้าวแล้วครับ
มันคือหมีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันเนี้ยตอนแรกเราไม่มีอันนี้แล้วก็เราไปคุยเจอนี่ครับหมีฮึ
ชื่อคุมะ ไวเจอร์
อันนี้มันมีล็อกของตรงนี้อยู่ครับ
ครับ และอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรครับ
สกอร์เปียนรู้จักไหมครับ
อ่าแมงป่องใช่ไหมครับ
ถ้าใครไม่รู้จักก็ ลอง search ว่าแมงป่องดูครับ
เขาเรียกว่าซาโซริไวเจอร์เปล่าครับ
ใช่ครับบิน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 
แมงป่องสีส้ม
อันนี้เป็นปืนนะครับ
ครับ
ถ้าเราอยากแปลงเป็นมังกรก็ต้องแบบนี้แหละครับ แฝง แล้วก็ พับ
เราจะแปลงเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ้าวเริ่มกันเลย
ปิงปอง ปิงปอง เป้งอุ้ย แป๊บนึงครับขาหลุด ครับ มันแข็งมากๆเลย
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับ มันเป็นของญี่ปุ่น ครับ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ นี่ครับ อีกแล้วครับ
ใส่ให้แน่นๆสิครับ
ครับ มันแข็งมากเลยครับ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาซื้อที่ร้านญี่ปุ่นแถวบ้าน กันเองนะครับ โอ้ถ้าไม่อยากได้ก็ดีแล้วครับ ค่ะ เพราะใส่ขาแข็งมากครับ อันนี้ผมเผื่อเราไปเมจิกไปแล้วครับ มันเป็นมังกร
ใส่ไว้ทำไมครับ มันมีแสงไหมครับ
เอ้ย ไม่ครับ มันเท่ๆครับ นี่ครับ หัวไม่มีใช่ไหมครับ ปิ้งปอง
อ๋อหันมาเป็นหน้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าแบบนี้ อันนี้เอามังกรนั้นใส่เข้าไป
เอาหัวมังกรมาใส่เป็นหัวหุ่นยนต์เหรอครับ
ใช่ครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวแขนคืออันนี้นะครับ
อันนั้นคือแมงป่องเอามาต่อเป็นแขนหรือว่าเป็นอะไรครับ
ปืนครับ ถ้าแขนอันนี้คือโล่ครับ
อ๋อหมีเป็นโล่เหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมขอ ที่สุดนะครับ ขอดูก่อนนะครับ ชึบ ผมใส่นี้แล้วครับ เดี๋ยว มา นี่ครับ นี่ครับปิ๊บ อึ๊บ ปิ๊บ ปึ๊บปิ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ แบบนี้ครับ ฮึบตอนนั้นนี้นะครับ
เปลี่ยนสีก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ครับแบบนี้ ครับ แล้วก็ถ้ายกขึ้นมาจะฮึบ ก็ยิงเลยครับ แล้ว
เป็นอะไรครับน่ะ
เป็นปืนครับ
อ๋อเป็นปืนแมงป่องเป็นปืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ต้องใส่อีกทีนะครับ
ใส่ไม่ตรงล็อกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เราก็ต้องล็อกแต่มันแข็งมากเลยครับ นี่ครับ
ต่อไป เอาหมี
เป็นโล่นะครับ ต้องถอดแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าจะเป็นโล่
คุมะมาแปลงร่างเป็นอะไรครับ
อึ๊บ อึ๊บ
โล่เหรอครับ
โล่ครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ แบบนี้ครับ ชึบปึ๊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 บ นี่ครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับนี่ครับปึ้งปึ้งปึ้ง ถ้า อยากได้ซื้อมานะครับมี ตัวหนึ่งนะครับ
อ๋อเรายังไม่ครบเหรอครับยังมีตัวอื่นเอามา
ใช่ครับมีตัวหนึ่ง
เล่นด้วยกันได้ใช่ไหมครับ
มันเป็นหุ่นยนต์เหมือนกัน
แล้วขาดตัวอะไรอะครับ
แล้วก็มีแขนในหมาป่าอีกหลายตัวเลยครับ
ซื้อมาเล่นด้วยกันได้
แล้วก็มีตัวนั้น จำรู้ไหมครับที่มัน เอาลิ้นอะยืดไปยาวได้ครับผม ลืมชื่อไปแล้วครับ
<laughs> มันคือตัวอะไรครับลิ้นยาว
ตัวที่หางม้วนครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าชื่ออะไรครับ
อ่าครับ
นี่ครับ
วันนี้เราก็รีวิวกันเรียบร้อยแล้วนะครับแปลงมังกรเป็นหุ่นยนต์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะครับ แต่ละอัน
แล้วเราแปลงหุ่นยนต์เป็นมังกรเหมือนเดิมได้ไหมครับ
นี่ครับแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นแอ็กเซสเหมือนกับตรงนู้นครับ ผม ซื้อ พ่อผมซื้อให้ นี่ครับ
อ้าวลองแปลงเป็นมังกรเหมือนเดิมได้ไหมครับ
ปิ้ง นี่ด้วยครับมันจะมีเลขด้วยครับเพื่อจะได้รู้ว่าเราซื้อมา อันที่เท่าไหร่อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้ครับ ถ้าอยากแปลงร่างเดิม ปั๊บ ปั๊บ
ถอดหมีกับถอดแมงป่องออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อุ้ยแป๊บนึงครับอันนี้มันหลุด อย่างเดียวครับ เดี๋ยวผมขอใส่มันก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับโอ้ย นี่ ปิ้ง อึบปิ้งปังปังอึบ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  นี่ครับเจ้าหมีก็จะตรงนี้ครับอ้าปากได้ครับ
ครับ มีหมีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วหมี อีกตัวนะครับไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมคะนี่ครับมันมีช่องใส่ตัวนี้ครับ
ครับก็เสียบเข้าไปครับเป็นหน้าหมีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เอาออกนะครับก็ ชึบปิ้ง นี่ครับอันนี้ก็ถอดนะครับ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปิ๊บปิ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ
โอ้ตัวยาวมากเลยครับ
ปั๊บ แล้วก็ถ้าไม่เหมือนใช่ไหมครับแปลงครับแล้วก็
ใส่หัวมังกรใช่ไหมครับ
ปิ้ง ใช่ครับ เหมือนตอนแรกที่มาเลยครับ นี่ครับ
อ๋อครับ
ตอนแรกที่มาก็เป็นแบบนี้เลยครับ
ก็คือมีมังกรมีหมีมีแมงป่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่รู้สึกว่ายังไม่ครบใช่ไหมครับ
ใช่ มีอีกหลายตัวเลยครับ
ค่ะต้องทยอยซื้อมา
ใช่ครับ
เล่นด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ แต่เจ้าหมีตรงนี้มันมีช่องเอาไว้ทำอะไรไม่รู้ครับเนี่ย สองช่องนี้
อาจจะไว้ต่อกับตัวอื่นหรือเปล่าครับ
น่าจะใช่นะครับ อันนี้หลุดยังไงก็ใส่ได้ครับเห็นไหมครับมันมีรู แล้วก็ ใส่เข้าไปเลย เนี่ย ใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเราต้องดันแบบนี้ เดี๋ยวผมอึ๊บเดี๋ยว แบบนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ
ครับ
ถ้าเด็กอยู่ก็ให้พ่อแม่ทำนะครับ
ครับ
แต่ขาหลังถอด ไม่ได้นะครับเพราะอันนี้มันติดกันอยู่ครับ
และแมงป่องทำอะไรได้บ้างครับ
นี่ครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ท่านี้ปึ๊บ ชิบชิบ แล้วก็ปึ๊บ แบบนี้ก็เป็น ยานพาหนะในน้ำก็ได้ครับ อันนี้เป็นที่ปล่อย ไฟนะครับเอาไว้เพื่อให้ปิดไฟได้นะครับ ถ้าบน ฟ้าก็ได้นะครับถ้าบนฟ้าต้องเป็น แบบนี้แล้วก็ปืนใหญ่ข้างล่างปืนใหญ่แบบนี้ครับ จริงๆต้องแบบนี้ครับ อันนี้เป็นเครื่องบินได้ก็ได้อันนี้
ครับ
จริงๆอันนี้คือ ว่ายน้ำแบบใหม่ครับ จริงๆอันนี้ควรจะเป็นหาง แต่มันอยู่ตรงนี้ก็คือ หางแหละครับ
ครับ
ถ้าจะเป็นเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บ แป๊บแป๊บเลยครับนี่ครับ
ครับสำหรับวันนี้
ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
<laughs> กดสับอะไรนะครับ <laughs>
ผมลืมเลยครับ
Subscribe
Subscribe ช่องแม่นกน้องโปรแกรมด้วยนะครับถ้าใครไม่จำชื่อไม่ได้ก็กดตรงไมค์แล้วก็พูดไปเลยนะคะแต่บางทีเขา ก็จะผิดพลาดนิดหนึ่ง ในโทรศัพท์นะครับ
<laughs> ครับ
ถ้าเห็นรูปไมค์กดเลย
ครับ
แล้วก็พูดนะครับถ้าไมค์ขึ้นสีฟ้า ก็พูด
แม่นกน้องโปรแกรมใช่ไหมครับ
แล้วก็จะขึ้นมาเลยแต่ถ้า ไม่ขึ้นก็คือมั
ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ
น ใช่ครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนครับ
ให้ถ้า search ไม่เป็นก็ให้คุณแม่ search
ครับผม
หรือว่าคุณพ่อถ้าคุณพ่อประชุมก็ให้แม่
ครับ
ครับ
เราสองคนลาไปก่อนนะคะ
ตรงไหนใครถ่าย แม่ครับบ๊ายบายจุ๊บ
บ๊ายบาย